Good morning, student. How are you doing? นักเรียนคะ สวัสดีเช้าวันจันทร์ที่สดใสค่ะ วันนี้ครูจะมาในกิจกรรมอะไรนั้น ตามครูมาเลยค่ะ ครูมีเกมปริศนาช่องว่างนะคะ มาให้นักเรียนลองเล่นกันนะคะ ครูมีบัตรเล่นยังไงนั้น มีบัตรตัวอักษรให้มานะคะ ครูจะติดบัตรตัวอักษรให้ แล้วให้นักเรียนนะคะ หาบัตรตัวอักษรที่เหลือมาเติม แล้วจะกลายเป็นคำศัพท์คำใหม่นะคะ เดี๋ยวแบ่งนักเรียนออกเป็น2กลุ่มนะคะ นักเรียนที่จะเล่นเกมพร้อมกันหรือยังคะ
พร้อมค่ะ
เชิญเลยค่ะ
พร้อมแล้วค่ะ
เดี๋ยวให้นักเรียนหยิบบัตรอักษรนะคะ แล้วนำไปเติมในช่องว่างนะคะ แล้วจะได้คำศัพท์ใหม่ขึ้นมานะคะ ให้เด็กหญิงศิลาลักษณ์ฝั่งทางนี้นะคะ เด็กหญิงเครือวันฝั่งทางนี้ค่ะ
เริ่มเลยไหมคะ
เริ่มเลยค่ะ
อ่ะเร็วๆค่ะ
เด็กหญิงศิลาลักษณ์ค่ะ
เป็นยังไงล่ะ
เก่งมาก good good good
เป็นยังไง ล่ะ เราบอกแล้วว่าเราจะต้องชนะเธอ
เพื่อนๆ ลองดูสิคะว่าคำที่เด็กหญิงจิลาลักษณ์และก็เด็กหญิงเครือวัน เติมบัตรตัวอักษรลงไปนั้นถูกต้องไหม ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะคำแรก
โอ้ถูกด้วยของเธอถูกด้วยอ่ะ
เด็กหญิงจิลาลักษณ์อ่านว่าอะไรคะ
Hand.
Hand เก่งมากค่ะ very good very good
สุดยอดเลยอ่ะเก่งมากเลยอ่ะ
เยี่ยมเยี่ยม
โอ้ยจิรารักษ์
เอาอ่านบ้างค่ะ
อ๋อ
เด็กหญิงเครือวันอ่านเลยค่ะ
Shoulder
Very good
เป็นไงล่ะเราบอกแล้วว่าวิชาภาษาอังกฤษเราต้องทำได้เราเก่ง
เก่งมากเลยค่ะ และเก่งมากเลยนะคะ
เห็นไหม เธอไม่เชื่อเรา
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
นักเรียนคะ ดูไปพร้อมๆกันเลย ตัวอักษรที่เรานำมาเติมค่ะ เราจะได้คำศัพท์ ขึ้นมา คำแรกอ่านว่า hand นะคะ ก็คือมือค่ะ อ่ะ ส่วนคำนี้อ่านว่า shoulder shoulder นะคะ What does it mean? แปลว่าอะไรคะ แปลว่า ไหล่ค่ะ อ่ะ นะคะ อันนี้จะเป็นการทบทวนเกี่ยวกับเนื้อหาบทเรียนที่เราเรียนมาจากครั้งที่แล้วค่ะ ซึ่งเรียนเกี่ยวกับอะไรคะ body ค่ะ ก็คือร่างกายนะคะ อ่ะ ส่วนวันนี้นั้น ครูจะนำไปสู่กิจกรรมอะไรนั้น ก่อนอื่นเรามาอ่านหนังสือก่อนเลยค่ะ ให้นักเรียนเปิดไปหน้าที่ 5 ค่ะ Open your book on page 5 อ่ะ พร้อมกันหรือยังคะ ไปกันเลย
อ่ะเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเกมที่เราเล่นไปนั้นจบลงไปแล้ว ต่อไปเราจะไปอ่านหนังสือในหน้าที่ 5 นะคะ on page 5 วันนี้ครูจะให้นักเรียนเนี่ยอ่านตาม CD script ลองฟังเสียงจาก CD script ดูนะคะอ่ะพร้อมกันหรือยังคะ ไปกันเลย เอาดินสอชี้ตามไปด้วยนะคะ
CD Script 5 for Students Book. Activity 4. Listen, read, and learn. A. Listen, point, and repeat. My clothes.
My clothes.
T-shirt.
T-shirt.
Shirt.
Shirt.
Blouse.
Blouse.
Shorts.
Short.
Pants.
Pants.
Skirt.
Skirt.
Hat.
Hat.
Cap.
Cap.
Belt.
Belt.
Socks.
Socks.
Shoes.
Shoes.
Sandals.
Sandals.
อ่ะหลังจากที่เราอ่านตามสคริปต์ไปแล้วนะคะ ในหนังสือเรียนเราเนี่ยวันนี้ครูฝากการบ้านให้นักเรียนอ่านหนังสือในหน้าที่ 5 นะคะ อ่านหน้านี้หน้าเดียวนะคะ อ่านคำศัพท์หน้านี้หน้าเดียวนะคะ จากที่เราฟัง CD สคริปต์ไปแล้วนั้น เราจะเห็นทั้งรูปภาพและ คำศัพท์นะคะ เราจะรู้เราจะเห็นแล้วนะคะ อย่างเช่นคำว่า a t-shirt เนี่ยคือเสื้ออะไรนะคะ เสื้ออะไรคะนักเรียน เสื้อยืดคอกลมนะคะ ส่วน a shirt อ่ะ อันนี้คือเสื้อคอปกที่มีกระดุมผ่าหน้านะคะ อ่ะ ต่อไปค่ะ a blouse a blouse ก็คืออย่างเสื้อผู้หญิงเนี่ยค่ะ เออเสื้อผู้หญิง อ่ะคำต่อไปค่ะ shorts คือกางเกงขาสั้นค่ะ pants หรือเรียกอีกอันนึงก็คือ trouser ก็คือกางเกงขายาวค่ะนะคะ ต่อไป a skirt a skirt ก็คือกระโปรงค่ะอ่ะต่อไปค่ะ a hat a hat ก็คือหมวกปีกค่ะ หมวกปีกนะคะต่อไป a cap a cap a cap คือหมวกแก๊ปเราเนี่ยค่ะ a belt a belt คือเข็มขัดนะคะ socks คือถุงเท้านะคะ shoes รองเท้าหุ้มส้น ส่วนสุดท้ายค่ะ the last ก็คือ sandals sandal ก็คือเหมือนเป็นรองเท้าแตะที่มันมีสายรัดข้างหลังนะคะอ่ะหลังจากนี้ เราลองสังเกตดูสิคะว่า ข้างหน้าเนี่ยจะมี a นำหน้านะคะ บางรูปภาพจะมี a นำหน้า บางรูปภาพจะไม่มี a นำหน้า แต่เติมอะไรข้างหลังคะ เติม s ข้างหลัง ใช่ค่ะ นั่นคือการบอกว่าสิ่งนั้นเป็นเอกพจน์กับพหูพจน์นะคะ ก็คือถ้ามี a นำหน้าคือสิ่งนั้นมีแค่สิ่งเดียวค่ะ อย่างเช่น a t-shirt นะคะ เสื้อยืดหนึ่งตัวนะคะ เสื้อยืดคอกลมหนึ่งตัวนะคะ หรืออ่ะคำว่า shorts อ่ะอันนี้เติม s ข้างหลังกางเกงค่ะ กางเกงมีกี่ขาคะสองขาไม่มีใครใส่กางเกงขาเดียวนะคะอ่ะโอเคค่ะ เรารู้ศัพท์แล้ว รู้ความหมายแล้ว รู้ความหมายแล้วนะคะ ต่อไปครูจะพาไปในกิจกรรมอะไรนั้น ตามครูไปเลยค่ะ
นักเรียนคะหลังจากที่เราอ่านหนังสือไปแล้วนั้น ต่อไปเราจะมาในกิจกรรมอะไรนั้น นักเรียนพอจะทราบไหมเอ่ยที่อยู่บนกระดานค่ะ พอจะทราบไหม ใช่แล้วค่ะ เกี่ยวกับอะไรคะ My clothes นะคะ My clothes ค่ะเรามาเรียนรู้คำศัพท์เพิ่มเติมนะคะ ครูติดบัตรคำศัพท์ไว้บนกระดาน แล้วในนี้จะเป็นภาพเกี่ยวกับ
เครื่องแต่งกายค่ะ นักเรียนลองคิดตามไปกับครูนะคะว่าสิ่งที่เห็นในภาพนี้ จะตรงกับคำศัพท์บนกระดานคือคำไหน อ่ะ picture one ค่ะ ภาพแรก ตรงกับคำศัพท์บนกระดาน หมายเลขอะไรคะ อ้าว ช่วยกันคิดค่ะ ช่วยกันคิด หมายเลขอะไรคะบนกระดาน ตรงกับคำว่า อ่ะ ถูกต้องค่ะ number 6 อ่านว่า skirt skirt what does mean กระโปรงนะคะอ่ะแปลว่ากระโปรง ถูกต้องไหมคะ ถูกต้องค่ะ อ่ะคำต่อไปเลยค่ะ ภาพนี้ที่เห็น picture two ภาพนี้ที่เห็นค่ะ ตรงกับคำศัพท์บนกระดาน คือคำไหนคะ ไปหากันเลยค่ะ คำนี้ถูกต้องไหมคะ socks socks What does mean ถุงเท้านะคะ very good คำต่อไปเลยค่ะ Picture three ภาพอะไรคะ หมวกค่ะ คำศัพท์บนกระดานคำไหนที่แปลว่า หมวกปีกคะไปกันเลย คำไหนคะ คำนี้ค่ะ number four คำว่า hat hat แปลว่า หมวกปีกค่ะ ต่อไปค่ะ รูปภาพต่อไป รูปภาพอะไรคะ What is this? What is this? ไปหาคำศัพท์เลยค่ะ คำไหนนะ ถูกต้องไหม ใช่แล้วค่ะ คำนี้ค่ะ pants pants หรือเรียกอย่างว่า trousers trousers นะคะ รูปภาพต่อไปเลยค่ะ ภาพนี้ What is this? What is this? อะไรคะ ไปดูคำศัพท์เลยค่ะ คำไหนนะ คำนี้ ถูกต้องไหมคะ ใช่แล้วค่ะ Read together. Blouse blouse แปลว่าอะไรคะ เสื้อ เสื้อสตรีนะคะ Very good.
รูปภาพต่อไปค่ะ What is this? What is this? ภาพนี้ เกี่ยวกับอะไร ภาพอะไรคะ ไปดูบนกระดานเลยค่ะ อ้าว ตรงกับ หมายเลขอะไรนะ Number 8. Read together. Shorts. Shorts อันนี้ไม่ได้แปลว่าสั้นนะคะ ไม่ได้แปลว่าสั้น ไม่ได้แปลว่าเตี้ย แปลว่ากางเกงขาสั้นค่ะ กางเกงขาสั้นนะคะ รูปภาพต่อไปเลยค่ะ What is this? What is this? ภาพนี้คืออะไรคะ ไปดูคำศัพท์กันเลยค่ะ เหลือหมายเลขอะไรบ้างนะ Number 9. Number 9. Read together. Cap. Cap. What does it mean? หมวกปีกค่ะ ถูกต้องแล้วค่ะ Very good. ภาพต่อไปเลยค่ะ What is this? What is this? คืออะไรคะ ไปหาคำตอบค่ะ อันนี้ใช่ไหม ใช่แล้วถูกต้องแล้วค่ะ Read together. Sandals. Sandals. Sandal ก็คือรองเท้า รองเท้าแต่ที่มีหุ้มข้างหลังนะคะ มีหุ้มส้นข้างหลังนะคะ ภาพต่อไปเลยค่ะ What is this? What is this? อันนี้คือภาพอะไรคะ ไปหาคำตอบกันค่ะ Number 3. T-shirt. T-shirt คือเสื้อยืดคอกลมค่ะ ถูกต้องค่ะ ภาพต่อไปเลยค่ะ ภาพนี้คืออะไรคะ ไปดูคำตอบค่ะ อยู่ไหน อยู่ไหน อยู่นี่ค่ะ Read together. Shirt. Shirt. Shirt ก็คือ เสื้อเชิ้ตที่มีกระดุมผ่าหน้านะคะ มีคอปกนะคะ ภาพต่อไปเลยค่ะ What is this? เหลือคำศัพท์อีกสองคำค่ะ คำไหนคะ ใช่ค่ะ คำนี้ค่ะ Number 11. Read together. Shoe. Shoe. What does it mean? รองเท้านะคะ shoe ก็คือรองเท้านะคะ
The last picture. The last picture. ภาพอะไรคะ เหลือคำศัพท์คำสุดท้าย นั่นคือหมายเลขอะไร Number two. Number two. Read together. Belt. Belt. What does mean? เข็มขัดค่ะ อ่ะ นักเรียนคะ วันนี้คำศัพท์ เราเรียนรู้คำศัพท์เกี่ยวกับอะไรคะ ใช่ค่ะ เกี่ยวกับเสื้อผ้านะคะ เกี่ยวกับ my clothes ตามหนังสือที่ครูพาอ่านไปนะคะอย่างน้อยเราก็วันนี้เราก็ได้เรียนรู้คำศัพท์เกี่ยวกับเสื้อผ้าที่เราใช้ในชีวิตประจำวันนะคะนักเรียนสามารถนำคำศัพท์นี้ไปใช้ในชีวิตประจำวันได้นะคะ วันนี้สมมุติจะไปตู้เสื้อผ้าจะไปเลือกใส่เสื้อผ้าอะไรลองพูดเป็นภาษาอังกฤษดูนะคะคลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปหน้าเราจะมาในคลิปอะไรในอะไรนั้น ต้องติดตามตอนต่อไปค่ะ Goodbye.